สวัสดีค่ะมื้อนี้นะคะก็มาพบกับเซลล์แคทสนุกค่ะเสียงอีสานคนเก่าคนเดิมเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะกะกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนทาง YouTube แล้วก็ เอฟ ซี ของเซลล์แคทเนาะจ้ะมื้อนี้นะคะก็ขออนุญาตบอกเป็นภาษาอีสานบ้านเกิดบ้านเฮาคือเก่าเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จังสิเว้าง่ายเว้าถ่องกันกว่าเลยนะคะผู้ใดนะคะผู้ใดเนาะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ รถสวยๆรถครอบครัวนะคะ เจ้าตัวนี้เลยนะคะ เป็น Fortuner หน้ายักษ์นะคะ รถสวยๆเลย สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าอ่ะ ผ่อนเบาๆเลยนะคะ ราคานะคะ อยู่ที่สี่แสนกว่าๆเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้าตัวสีเทากันก่อนเลยนะคะ ลูกค้า เจ้าตัวสีเทานะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบมากเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ ลูกค้าราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ไมล์น้อยๆเลย ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่น กว่าๆนะคะ ลูกค้าเป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ เออ เจ้า Toyota Fortuner สามจุดศูนย์ วี นะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ สีเทาเนาะ เออ เดี๋ยวมาเมืองสีเทาดำกันก่อนเลยนะคะ สีเทาดำนะคะ สภาพสวยๆเลยลูกค้าเป็นรถปีสิบจดปีสิบเอ็ดนะคะ รถสวยๆเลย ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้า สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ รถสวยๆเลย Toyota Fortuner สองจุดเจ็ด วี นะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองเจ้าตัวสีเทาดำกันก่อนเลยนะคะ เจ้าตัวสีเทาดำนะคะ ปีสิบจดปีสิบเอ็ดนะคะ เดี๋ยวมาเมืองไฟกันก่อนเลย ไฟนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ นี่เลยหลอดไฟโปรเจคเตอร์ สวยมากเลยนะคะ เงาๆงามๆเลย นี่หลอดไฟฮาโลเจนสภาพสวยสมบูรณ์แบบ ไฟนะคะบ่แตกบ่มีคราบเหลืองเด้อค่ะลูกค้าบ่แตกบ่มีคราบเหลืองบ่มีสะเก็ดหิน ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย สีสม่ำเสมอสีเดิมจากโรงงานนะคะ ช่องลมนะคะบ่หักเด้อค่ะนี่การช่องลมบ่หักเด้อ รถสภาพสวยๆเลย กระจังหน้านะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย โลโก้ของโตโยต้านะคะ เป็นโครเมียมเงาๆงามๆแบบนี้เลยนะคะ รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าเดี๋ยวมาเมืองไฟค่ะ ไฟสภาพสวยเลยนะคะ เงาๆงามๆเลยนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลือง ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบพร้อมใช้งานเลย นี่เลยค่ะ เดี๋ยวมามึงหลอนก่อนเลยนะคะ นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆเลย นี่แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เดี๋ยวมาเมืองค่ะ ได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดเด้อค่ะ ลูกค้าได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดเนาะ นี่สภาพสวยมากเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเบิ่งซุ้มล้อกันก่อน ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน แค่การันตี warranty เลยนะคะ ลูกค้ารถสวยๆแบบนี้นะคะ รถเดิมรถแท้แน่นอน บันไดนะคะ สภาพแน่นๆหนาๆเลย บันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มเด้อ นี่ สภาพสวยๆเลย กระจกนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเงาๆงามๆเลยนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเลยเด้เนี่ย ก็สิมีริ้วรอยในการใช้งานในนิดนึงนี่ สภาพสวยเลย อ่า เจ้าตัวนี้นะคะ มีกันสาดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย กันสาดพร้อมใช้งานเลยนะคะบ่แตกบ่หัก กระจกค่ะ กระจกเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มีโลโก้ทุกอย่างเนาะ เดี๋ยวกันแนวเบ้าจับประตูนะ เบ้าจับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้เด้เนี่ย นี่ ก็สิมีริ้วรอยในนิดนึงนะคะ ลูกค้าเห็นบ่ริ้วรอยนะคะ การใช้งานนิดๆหน่อยๆนะคะรอยขีดข่วนนะคะ อ่า แต่ว่ารวมๆแล้วนะคะ สภาพอยู่ที่เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมาเมืองเบาะกันก่อนเลยนะคะ ได้เบาะสภาพสวยมากเลยนะคะเบาะหนังสภาพสวยๆบ่ขาดบ่บอบช้ำเบาะนะคะ เดิมแท้แน่นอนเลยนะคะ เด็เบาะปรับไฟฟ้านะคะ สภาพสวยๆเลย เกะสามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกะสามารถเปิดได้ เกะนะคะ อยู่ในแบบว่าสภาพสวยๆเลย นี่เลยค่ะเบาะบ่ขาดนะคะ การเย็บตะเข็บเส้นด้ายนะคะ ทุกเส้นเด้อบ่ขาดเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะคะ ที่อยากได้รถเจ็ดที่นั่งรถครอบครัวไปใช้งานนะคะโทรหาเซลแคทเลยเด้อที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า สองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่แปดพันกว่าๆเท่านั้นนะคะแปดพันกว่าๆอ่าเดี๋ยวสตาร์ทรถให้มึงกันก่อนเลยนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะคะ ลูกค้าเจ้าตัวนี้นะคะ เจ้าปีสิบจดปีสิบเอ็ดนะคะ ลูกค้า ไมล์อยู่ที่สองแสน สามพัน เก้ากิโลนะคะ ลูกค้า รถไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ลูกค้ารถปีสิบ สิบสามปีแล้วรถสิบสามปีนะคะ ไมล์อยู่ที่สองแสนเท่านั้นนะคะ ลูกค้าไมล์หน่อยๆเลย อ่าไมล์หน่อยๆเลยนะคะ ไมล์เดิมไมล์แท้นะลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้สามารถตรวจประวัติศูนย์ได้เลยนะคะ รถเดิมรถแท้รถบ่มีตัดต่อรถบ่มีก่อไมล์รถสภาพสวยๆรถคุณภาพเกรดเอแคทการันตีว่าลั่นตีเลย ว่ารถสวยแน่นอนนะจ๊ะคุณขาคุณลูกค้าค่ะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้เนาะอ่ะเพิ่มเสียงลดเสียงได้เลยนะคะ ที่พวงมาลัยโลโก้นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ เป็นโครเมียมเลยนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ พวงมาลัยเดิมแท้แน่นอน พวงมาลัยนะคะบ่ขาดบ่บอบช้ำเด้อสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย คอนโซลด้านบนนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ขาดบ่มีคราบเหลืองเด้อจ้าลูกค้าบ่ขาดบ่มีคราบเหลือง คอนโซลกลางนะคะ มีหน้าจงหน้าจอวิทยุ ได้เป็นแอร์ออโต้นะจ้าลูกค้า อันนี้เป็นแอร์ออโต้เด้ออันนี้ ปิด เปิดแอร์ค่ะ นี่เพิ่ม รถนี่เพิ่มแอร์ นี่เลยค่ะ เย็นจ่วยๆเลยนะคะ ลูกค้าจ๋ารถสวยๆแบบนี้นะคะผ่อนอยู่ที่แปดพันเท่านั้นเนาะ ไม่หน่อยๆเลย มีแนววางแก้วน้ำเนาะค่ะ <coughs> มีแนวมีแนววางแก้วน้ำโอ้ขออภัยหลายๆด้วยค่ะ เสียงเฮีย มีแนววางแก้วน้ำสองแก้ว สภาพสวยๆเลย แล้วก็ได้เป็นเกียร์ออโต้หัวเกียร์สภาพสวยสมบูรณ์แบบ หัวเกียร์นะคะกสิมี อันเห็นบ่กสิมีริ้วรอยในนิดนึงนะคะ อันนี้บ่ต้องห่วงบ่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ลูกค้าเนาะแค่มีริ้วรอยในนิดนึงนะคะบ่มีปัญหาในการใช้งานแน่นอน รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกระจกค่ะ กระจกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลย อ่า แผ่นแผ่นบังแดดนะคะ แนวบังแดดไหม สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะบ่มีขาดบ่มีขาบเหลืองนี่เลยสติกเกอร์ทุกอย่างเดิมแท้แน่นอน นี่แนว อันซองกระจกแต่งนงแต่งหน้าแนวบังแดดสภาพสวยสมบูรณ์แบบ อันนี้ผู้ใดย่านผีนะคะบ่ต้องย่านนะคะอักขรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เจิมรถมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่สามารถใส่แก้วโอใส่แก้วเพิ่นว่า สามารถใส่แว่นตาได้ด้วยค่ะโอ้ใส่แก้วมาแต่ใส่ก่อนไฟเปิดได้นะคะ ขออภัยได้หลายนะคะ เซลก็หาแต่แก้วอย่างเดียวนะจ๊ะรถสวยๆแบบนี้นะคะ รถคุณภาพเกรด A นะคะ ลูกค้ามาเบิ่งโครงสร้างกันก่อนเลย โครงสร้างนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวมือมึงแผงประตูค่ะ แผงประตูสภาพสวยๆเลยบ่แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะบ่ช้ำเลยนะคะ นี่สามารถวางขวดน้ำได้พร้อมเด้อนี่ค่ะ สามารถวางขวดน้ำได้เลยนะคะ ลูกค้าส่องเกะอีหยังก็สวยสมบูรณ์แบบหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน นี่เลยค่ะ หัวน็อตบัดนี้ หัวน็อตนะคะ หัวเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะการไข หัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ รถสวยๆแบบนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ลูกค้าจ๋ารถสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวมาเมือง ด้านหลังค่ะ ด้านหลังนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยเบาะบ่ขาดบ่ช้ำนะคะเบาะสภาพสวยๆบ่มีคราบเหลืองเด้อค่ะเบาะเดิมเบาะแท้เลย อันนี้สามารถเอาลงได้นะคะ นี่เลยค่ะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยผ่อนอยู่ที่แปดพันกว่าๆต่อเดือนเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ได้ดอกเบี้ยถูกๆเลย ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะ โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเมืองค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองแผงประตูค่ะ แผงประตูนะคะ ลูกค้าสภาพนะคะ สวยๆเลยบ่มีคราบเหลืองนะคะ แถบสิบ่มีห้อยบอบช้ำเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมืองหัวน็อตค่ะหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สีสม่ำเสมอเลยนะคะบ่ว่าสิเป็นอันตัวและหลังคานะคะ นี่ไว้แคมปอกแคมปิ้งหัดของขึ้นหลังคาได้เลย เดี๋ยวมาเมืองล้อค่ะล้อสภาพสวยๆเลยนะคะ แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะแถบสิบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคะ ลูกค้าเป็นแม็กขอบ สิบเจ็ดรถสภาพสวยๆเลยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะโทรหาเซลแคร์เลยเด้อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า <laughs> รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มีอย่างอารมณ์อะไรพร้อมนะคะ นี่เลย ฟังคุณนะ นี่หัวน็อตค่ะ หัวน็อตนะคะบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะโครงสร้างเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากมาเมืองรถจริงเนาะมาเมืองได้เลยนะคะ ที่ร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะร้านสิอยู่ตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเดี๋ยวมาเมืองไฟท้ายค่ะ ไฟท้ายนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเงาๆงามๆแบบนี้เลยบ่ว่าสิเป็นโลโก้ตัววีนะคะ สภาพสวยมากเลยนะคะ ดีเลยค่ะ โลโก้นะคะ ทุกอย่างนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานเลยนะคะ สวยๆเลยเดี๋ยวเปิดให้มึงก่อน โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ ลูกค้า เดี๋ยวมามึงค่ะ สภาพสวยๆเลยเงาเงางามๆเลยในทอเธอเนี่ย เดี๋ยวมาหมุดมึงกันก่อนเลย นี่ค่ะ อย่างอะไรนะคะอู้ยอย่างอะไรนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเห็นบ่ ใต้ท้องรถ ผู้ใดอยากมามุดเองกับมามุดเด้อมามุดมึงเองเด้อค่ะ นี่หัวน็อตนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าสภาพสวยมากเลยนะคะรถปีสิบจดปีสิบเอ็ดนะคะ ไม่หน่อยๆเลยไม่อยู่ที่สองแสนเท่านั้นนะคะ ลูกค้า หัวน็อตนะคะ หัวน็อตบ่มีกันแกะกันไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเลยเนี่ย โครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสวยๆแบบนี้เดี๋ยวมาเมือง อุปกรณ์อุปกรณ์นะคะ ครบทุกอย่างเลยค่ะเนี่ย เดี๋ยว นี่เลยค่ะ สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวเปิดให้เมืองนะ นี่ สวยมากเลยนะคะ หลังบอนะคะ สภาพสวยๆเลยบ่ขาดบ่มีขาบเหลือง ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้รถเจ็ดที่นั่งหรือว่ากำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งนะคะ เจ้าตัวนี้ตอบโจทย์ลูกค้าแน่นอนผ่อนหน่อยๆนะคะผ่อนต่อเดือนประมาณ แปดพัน กว่าๆเท่านั้นนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลย ลูกค้าบ่ต้องใส่เงินออกรถเลยจักบาทนะคะ ลูกค้าจ๋ารถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะโทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้า สองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะ ไฟท้ายสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเลยนะคะ ลูกค้า อ่าเดี๋ยวมามือด้านหลังหล่อด้านหลังนะคะ สภาพสวยๆเลย ดอกยางแน่นๆหนาๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องดอกยางแน่นๆหนาๆเลย แม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าแม็กสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีพลิกคว่ำชนหนัก ไฟมงไฟไหม้ตัดต่อเครื่องบ่มีนะคะ รถคุณภาพเกรด เอ ผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยอ่าลูกค้าสามารถตรวจสอบศูนย์ได้เลยนะคะ บันไดนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบแน่นๆหนาๆเลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน มาเบิ่งด้านหลัง นี่เลยค่ะ แผงประตูสภาพสวยเลยนะคะ แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งาน เบาะนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าท่านใดอยากมาเบิ่งรถเองนะคะ มาได้เลยที่ร้านสนุกคาร์หล่มเก่าเนาะลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ตอนนี้นะคะทางร้านสนุกคาร์นะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว สามารถจองออนไลน์กับเซลแคทได้เลยนะคะ เซลแคทมีไฟแนนซ์ไปเซ็นเอกสารนะจ๊ะบ่ต้องห่วงเลยรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะโครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ ลูกค้ารถสวยๆเลย นี่ค่ะบ่ว่าสิเป็นเล่มดำนะคะนี่ สภาพเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆอ่า ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดเนาะจองออนไลน์กันมาได้เลยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อแคทมีไฟแนนซ์แลนไปเซ็นเอกสารและแคทก็มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าเด้อจ้าเด้อลูกค้าบ่ต้องห่วงเลยรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะเจ้า Fortuner นะคะผ่อนที่แปดพันกว่าๆเท่านั้นนะคะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์ไปเลยเจ้าตัวสีเทากันก่อนเลยนะคะ อ่า สภาพสวยๆเลยนี่เลยค่ะ ไฟนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเงาๆงามๆเลย ไฟตัดหมอกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบส่องลมนะคะบ่แตกบ่หักเด้อค่ะมึงเลยกระจังหน้าสภาพสวยๆเลย สีเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ ไฟบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองบ่มีสะเก็ดหินเด้อจ้า นี่ค่ะ ไฟตัดหมอกสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะคะ ลูกค้าเนาะเป็นรถปี สองพันเก้า นะคะ ไมล์หน่อยๆนะคะ เจ้าตัวนี้ไมล์อยู่ที่แสนสองเท่านั้นนะคะ ดอกยางนะคะแน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้าดอกยางแน่นๆหนาๆเลย ได้เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ เป็นแม็กขอบสิบเจ็ดนะคะ รถสวยๆเลยนะคะ ได้เป็นยางปียี่สิบเนาะอันนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งซุ้มล้อกันก่อนเลย ซุ้มล้อนะคะ เดิมๆเลย เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนบันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบ เจ้าตัวนี้นะคะ เครื่องสามพันเลยดิ เครื่องสามพัน มีไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้ม กระจกนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานนะคะลุงค่ะ เงาเงางามๆเลยเด้เนี่ย อ่าแผ่นเอาแผ่นกันความร้อนพอนะอัน กันสาดโอ้ยกันสาดนะคะบ่แตกบ่หักด้วยค่ะ สภาพสวยๆเลย เดิมแท้นี่เลยโตโยต้าเนาะกระจกนะคะ สภาพสวยๆเลย กระจกเดิมๆเลยนะคะ ลูกค้ามีโลโก้เบาะซับประตูนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน เดี๋ยวมามึงเบาะบัดนี้เบาะสภาพสวยๆเลยเป็นเบาะหนังคือกันเลยนะคะเบาะปรับไฟฟ้าเด้อเนี่ย เบาะบ่ช้ำบ่มีคราบเหลืองนะคะรถสวยๆแบบนี้เลยเกียร์สามารถเปิดได้นะคะ ลูกค้าเกียร์สามารถเปิดได้ นี่เลยค่ะ พวงมาลัยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนเมนูได้ที่พวงมาลัยพวงมาลัยนะคะงามๆเงาๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยแทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย พวงมาลัยแทบสิบ่ถลอกเลยนะคะ ลูกค้าเนาะเดี๋ยวมาเมืองด้านในกันก่อนเลย อันมาเมืองเลขไมล์บัดนี้ เดี๋ยวใส่เมืองเลขไมล์กันก่อนเลยนะคะ แดดก็ร้อนได้ช่วงนี้เนาะ นี่ ไมล์นะคะ สภาพ หนาเลื่อนไมล์สภาพสวยๆเลย เดี๋ยวมาเมือง ไมล์อยู่ที่หนึ่งแสน สองหมื่นแปดพันแปดร้อยสิบสี่เท่านั้นนะคะ ลูกค้า ไมล์เดิมไมล์แท้เลยนะคะ ลูกค้าไมล์สภาพสวยๆเลยบ่มีตัดต่อขอไมล์ใดๆนะคะรถสวยๆแบบนี้ อ่านี่เลยจ้ะ สภาพสวย เดี๋ยวมาเมืองคอนโซลกันก่อนเลย คอนโซลนะคะ แทบสิบ่มีริ้วรอยเลยนะคะ ลูกค้าเนาะบ่มีริ้วรอยเลยเอาบอกง่ายๆซะบ่มีคราบเหลืองเลยนะคะบ่มีฮอดห้อยขาดเลย รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะซองแอร์กันแอร์นะคะแอร์เย็นมากเลยนะคะสิบอก เปิดแอร์มานี่คือบ่แม่นหยังเด้เซลล์ก็ร้อนเนาะแอร์ก็เย็นเย็นลูกค้านี่สามารถฟังวิทยุออกวิทยุได้เด้อนี่ นี่ ฟังวิทยุได้เป็นแอร์ออโต้นะคะ เจ้าตัวนี้เด้อได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel เด้อนี่ สองสองเกียร์ เออ ได้เป็นเกียร์ โฟร์ wheel เด้อพ่อแม่พี่น้องรถสวยๆแบบนี้นะคะ นี่ หัวเกียร์สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่กำลังมองหารถเจ็ดที่นั่งรถไปใช้งานนะคะ มาเลยส่งแค่แปดพันกว่าๆเท่านั้นเด้อลูกค้ารถสวยๆเลยนะคะโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานแผงประตูนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย ลูกค้าท่านใดเนาะอยากได้สี สีเทาเอาเออสีเทาเอิ้นแบบง่ายๆเลยสีเทาลูกค้าท่านใดอยากได้สีเทานะคะ เจ้าตัวนี้เลย หรือว่าสีบรอนซ์เงินเอิ้นเอา รถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ นี่หัวน็อตบ่มีการแกะกันไขโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เดี๋ยวมาเบิ่งข้างหลังกันก่อน ข้างหลังนะคะเบาะสภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้อง เบาะสภาพสวยๆเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องนะนี่เบาะบ่ขาดบ่บอบช้ำเลยนะคะ แทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลยนะคะรถปีสองพันเก้านะคะรถสวยๆแบบนี้เลยแผงประตูสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่แตกบ่หักเนาะนี่มึงเลย ทุกอย่าง บ่มีคราบเหลืองบ่มีห้อยเลยนะคะ เดี๋ยวมาเมืองค่ะ นี่เลยค่ะ ดอกยางป๊าดแน่นๆหนาๆเลยเดี๋ยวมาเมืองกันก่อน นี่ค่ะ ดอกยางนะคะ แน่นๆหนาๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ รถสภาพสวยๆแม็กสภาพสวยๆแบบนี้เลยซุ้มล้อนะคะ ลูกค้าเดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะ หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขรถบ่มีชนหนักจมน้ำผอกน้ำเค็มพลิกคงพลิกคว่ำบ่มีนะจ๊ะรถคุณภาพเกรดเอผ่านการตรวจสอบมาเป็นที่เรียบร้อยนะคะอ่าไฟท้ายนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเพราะว่าสิเป็นโลโก้ตัววีนะคะ เป็นโครเมียมแท้จากโรงงานทุกอย่างนะคะ สภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลยนี่เลยปลายท่อสภาพสวยมากเลยนะคะ อ่ะเดี๋ยวมาเมือง เพราะว่าสิเป็นโลโก้ของ Toyota Fortuner นะคะ ก็เป็นโครเมียมแท้จากโรงงาน ไฟสภาพสวยๆเลยบ่แตกบ่หักบ่มีคราบเหลืองเห็นบ่นี่ สวยๆเลยเดี๋ยวมาเปิดให้เมืองกันก่อน เดี๋ยวค่อยเปิดให้เมืองค่ะ นี่เลย เอาบล็อกขึ้นเอายังขึ้นได้แล้วนะคะ นี่สามารถ บรรทุกของใส่ของได้เลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเนาะสามารถบรรทุกของใส่ของได้เลยนะคะ ลูกค้ามีฮอดอุปกรณ์อุปกรณ์ครบนะจ๊ะ นี่โครงสร้างนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานนะคะรถสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ผู้ใดสนใจนะคะ โทรมาหาเซลแคทเลยเด้อนี่หัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มนะคะรถสวยๆแบบนี้คุณภาพเกรดเอมึงเลยหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจโทรมาเลยเด้อที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้านะคะนี่เลยค่ะ ดอกยางนะคะเน้นๆหนาๆเลยแม็กนะคะ สภาพสวยๆเลยทั้งสี่ล้อเลยนะคะ ซุ้มล้อนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตบ่มีการแกะการไขนะคะ นี่เลยค่ะบันไดสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย อ่ะเดี๋ยวว่ามึงแผงประตูค่ะ แผงประตูสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าแทบสิบ่มีริ้วรอยในการใช้งานเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยู่ไกลหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะทางร้านสนุกค่านะคะ รับจองออนไลน์เป็นที่เรียบร้อยแล้วสามารถจองออนไลน์กับ แคทได้เลยนะคะ เดี๋ยวสิล็อกรถไปให้ลูกค้าเลยนะคะ สวยๆแบบนี้ เดี๋ยว แกสามารถเปิดได้ด้วยเนี่ยแกสามารถเปิดได้นะคะรถสวยๆเลย หัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนเนาะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากได้สีบรอนซ์เงินนะคะ หรือว่าสีเทาเนาะอ่ะโทรหาเซลแคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ศูนย์เก้าห้าสองแปดหนึ่งห้าหนึ่งสามเก้าหรือว่าผู้ใดอยากได้สีเทาดำนะคะ ลูกค้าโทรมาหาแคทเลย ลูกค้าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่นะคะ แคทมีไฟแนนซ์และไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าพร้อมนะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ ลูกค้าเครดิตดีประวัติดีฟรีดาวน์ไปเลย ดาวน์เริ่มต้นที่ศูนย์บาทไปเลยนะคะ ลูกค้าบ่ต้องใช้เงินออกรถเลยขับรถกลับบ้านได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมามึงห้องเครื่อง เจ้าโตสีเทาดำกันก่อนเลยนะคะ ไปจ้า ค่ะบัดนี้เนาะลูกค้าเฮามาเบิ่งห้องเครื่องกันเลยนะคะ ก่อนเบิ่งห้องเครื่องเนาะเบิ่งมุมกว้างๆกันก่อนเลยนะคะ แคทก็อยากให้เบิ่งมุมกว้างๆเนาะเวลาแคทเปิดฝากระโปรงนะคะ อย่าลืมนะคะ เจ้าตัวสีเทาหรือว่าสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถปี สองพันเก้า เจ้าตัวสีเทาดำนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบ จดปี สิบเอ็ด นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เจ้าตัวนี้ไมล์สองหมื่นเอ้ยสองแสนนะคะ ไมล์สองแสนเจ้าตัวนี้ไมล์แสนสองนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งห้องเครื่องกันก่อนเลย ห้องเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเนาะห้องเครื่องดำๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยบ่มีคราบเหลืองนะคะ ลูกค้าบ่มีคราบเหลืองเนาะ รถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าหัวน็อตบ่มีการแกะกันไกลคานบ่คดบ่หักบ่งอนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงานรถสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะบ่ว่าสิเป็นตกเพจนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้าตกเพจสภาพสวยๆแบบนี้เลยห้องเครื่องนะคะบ่มีคราบน้ำมันเลยเนี่ย ห้องเครื่องแห้งๆเลยเดี๋ยวมาเบิ่งหัวน็อตยึดฝากระโปรงค่ะ หัวน็อตยึดฝากระโปรงนะคะ หัวเดิมนี่เลย หัวเดิมๆหัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะ นี่เลย เอากล้องคือบ่โฟกัส หัวน็อตนะคะบ่มีการแกะการไขนะคะฝากระโปรงสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวมาเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นนี่โลโก้โตโยต้า เดิมแท้แน่นอนรถบ่มีชนหนักเด้อ นี่ค่ะ หัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนโครงสร้างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน เจ้าตัวนี้นะคะบ่ทันได้ติดแผ่นกันความร้อนมานะคะ ลูกค้าอันนี้บ่ต้องห่วงเลย เดี๋ยว ถ้าลูกค้ารับรถเนาะเซลล์แคทจัดการให้เลยนะคะ เจ้าตัวแผ่นกันความร้อนนะคะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวมาเบิ่ง เจ้าสีบรอนซ์เงินกันก่อนเลยนะคะฝาครอบเครื่องนะคะ สภาพสวยๆเลยเงาๆงามๆเลยนะคะ เจ้าตัวนั้นบ่ทันได้ติดฝาครอบเครื่องนะคะ สวยๆเห็นบ่ นี่โลโก้ทุกอย่างนะคะ การมาร์กนะคะ เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน ห้องเครื่องนะคะแห้งๆเลย หัวน็อตบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนนะคะนี่เลย คานหัวน็อตไหลมาเมืองค่ะ หัวน็อตบ่มีขยับเขยื้อนคานบ่คดบ่หักบ่งอเด้นี่ มีการมาร์กทุกอย่างเดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน รถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มนะคะ รถสวยๆนะคะห้องเครื่องแห้งๆเลยบ่มีคราบน้ำมันนะคะ สภาพสวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยว มาเบิ่งตัวเพจค่ะ เดี๋ยวใส่มือตัวเพจ ตัวเพจนะคะ แผ่นเพจเนี่ยสภาพสวยสมบูรณ์แบบเลยนะคะ ลูกค้า สภาพสวยสมบูรณ์แบบเลย บ่ว่าสิเป็นสติกเกอร์มอกเจ้าตัวนั้นก็มีสติกเกอร์มอกคือกันได้เห็นบ่ สีเขียวๆนะ อ่าหัวน็อตค่ะบ่มีการแกะการไขหัวน็อตบ่ขยับเขยื้อนหัวน็อตยึดฝากระโปรงสภาพสวยๆสมบูรณ์แบบเลย หัวน็อตก็มีการแกะการไขแหน่นิดนึงนะคะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดสีนะคะ อันนี้บ่เป็นหยังนะคะ แต่ว่าเดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเฮามาไล่มึงนะคะ เพราะว่าสิเป็น อ่าโตสติกเกอร์ นี่เลยเม็ดอาร์ต เดิมแท้แน่นอนนะคะ ลูกค้าฝากระโปรงเนาะเพิ่นก็ไปเก็บสีรายละเอียดแค่นิดเดียวนะคะลูกค้านี่ทุกอย่าง เดิมแท้เด้นี่ นี่ถ้าฝากระโปรงบ่เดิมนะคะสิบ่มีโลโก้ตัวนี้นะคะ หรือว่าเมคอาร์ตนะคะ เมคอาร์ตนี่เดิมแท้แน่นอนจากโรงงาน สภาพสวยๆเลยการันตีวารันตีเลยนะคะ ลูกค้า ฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตนะคะ นี่ มีแกะไขในนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดสีเนาะ เพิ่นเอาไปเฮ็ดสีนิดๆหน่อยๆอ่า แต่ว่าสภาพรวมๆแล้วนะคะ สวยๆเลย บ่มีปัญหาในการใช้งานรถบ่มีชนหนักหรือว่าจมน้ำเค็มพลิกคว่ำไฟไหม้นะคะ หรือว่าตัดต่อเครื่องบ่มีนะคะ รถสภาพสวยๆเลย แผ่นกันความร้อนนะคะ นี่แผ่นกันความร้อนบ่ขาดเนาะ สภาพใช้งานได้นะคะบ่มีปัญหาในการใช้งานเลย รถสวยๆแบบนี้นะคะ ลูกค้าราคาตั้งขายนะคะ แค่สี่แสนบาทกว่าๆนะคะ ลูกค้าแค่สี่แสนบาทนะคะ เครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะผ่อนอยู่ที่แปดพันกว่าๆเลยนะคะแปดพัน เอ็กซ์ เอ็กซ์ ต่อเดือนเนาะ ค่ะ ลูกค้านะคะสามารถออกรถได้ทุกอาชีพเนาะลูกค้านะ รายได้อาชีพชัดเจน อาชีพใดก็ออกได้เด้อแบบว่าให้เรามีรายได้อาชีพชัดเจนเนาะแล้วก็ได้ดอกเบี้ยถูกๆเลยนะคะ ลูกค้าดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดห้าเก้า เท่านั้นนะคะมื้อนี้นะคะลูกค้ารถสวยๆแบบนี้เนาะ อ่าผู้ใดสนใจนะคะ สามารถโทรหาเซลล์แคทได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็แล้วแต่นะคะ หรือว่าอยู่จังหวัดใดก็แล้วแต่เนาะแคทมีไฟแนนซ์แล้วไปเซ็นเอกสารให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย มีรถสไลด์ไปส่งรถให้ลูกค้าฮอดหน้าบ้านเลย ลูกค้าบ่ต้องห่วงนะคะ อ่าบ่ต้องห่วงเลยตอนนี้นะร้านสนุกคาร์ร่มเกล้านะคะ รับจองออนไลน์ไว้ที่เรียบร้อยแล้วสามารถจองออนไลน์กับเซลล์แคทได้เลยนะคะ อ่าหรือว่าแอดไลน์เข้ามาหาได้เลยที่ ศูนย์ เก้า ห้า สอง แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม เก้า นะคะมื้อนี้นะคะ ถ้าแคทผิดพลาดประการใดเว้าผิดประการใดนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วก็ เอฟ ซี ของเซลล์แคทเสียงอีสานนะคะ ก็ต้องขออภัยพ่อแม่พี่น้องอีหลีเนาะมื้อนี้นะคะ แคทกะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้เซลล์แคทในเด้อเวลารถสวยๆเข้ามาใหม่เนาะมาอัปเดตกันพ่อแม่พี่น้องก็จังสิบ่ได้พลาดนะคะมื้อนี้นะคะ อ่าเซลล์แคทคนอีสานคนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีจ้า